กระซิบบอกเราสวัสดีค่ะกำลังมองหารถไปประกอบอาชีพกันอยู่ใช่ไหมคะ ไว้สำหรับเดินทาง รถยนต์มือสองสภาพสวยๆค่ะจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะคะ คันนี้เลยค่ะทุกท่านที่คัดสรรมานำเสนอ รถ Toyota Revo Smart Cab 2.4E ปี 2016 ค่ะ ราคาจัดไฟแนนซ์นะคะ 295,000 บาทค่ะ ก็คือจัดได้ยอดนี้นะคะ โดยผ่อนเดือนละประมาณ 5,800 บาท 84 งวดด้วยกัน รถพร้อมใช้พร้อมขับได้เลยนะคะ เครื่องยนต์ 2,400 ซีซี ดีเซลค่ะ ลงแม็กหล่อๆเรียบร้อยแล้วนะคะ แคปเปิดได้กระจกขึ้นลงไฟฟ้านะคะ เป็นรถกระบะมือ 2 เกียร์ธรรมดาค่ะ สนใจโทรคุยสอบถามติดต่อได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ รถอยู่แถวแยกไฟแดงดอนหวาย อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา เน้นโทรคุยก่อนนะคะ เพื่ออัปเดตสถานะของตัวรถและเดินทางไปดูด้วยตนเองก่อนตัดสินใจนะคะ แอดมินเพียงนำเสนอให้ชมเบื้องต้นเท่านั้น สวัสดีค่ะ